เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อฟ้าคำเวียงพุทธรัตน์นะคะ วันนี้เป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยนะคะ เรามาฝึกงานทั้งหมด สิบห้า วันค่ะ วันนี้เราจะมา ปรุงยาในแบบแผนของแพทย์แผนไทยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีการปรุง น้ำมันไพลค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมันไพลจะทำอยู่ สาม สูตรด้วยกันนะคะ วิธีการปรุงยาแบบแพทย์แผนไทยมันก็จะมีอยู่ ยี่สิบแปด ชนิดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำโดยการหุงค่ะ ซึ่ง การปรุงยาในแบบแพทย์แผนไทยมี ยี่สิบแปด ชนิด อาจจะเป็นการดองสุรานะคะ การปั้นเป็นลูกกลอนหรือต้ม เอามาต้มอาบ มาต้มดื่มนะคะ ซึ่งมี ยี่สิบแปด วิธีด้วยกัน แต่วันนี้เราจะมาทำแบบหุงนะคะ น้ำมันไพลที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นน้ำมันน้ำมันขาวนะคะ น้ำมันที่เอามาใช้ในการหุง ซึ่ง เป็นน้ำมันที่เก็บไว้ สอง ปีแล้ว เราก็จะมาทดสอบกับสมุนไพรอยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ว่าชนิดไหนจะ สามารถทำได้ดีกว่ากันนะคะ อันนี้หม้อแรกนี้เราก็จะใส่ไพลลงไปค่ะ ไพลซึ่งเราจะใช้ไพลแห้งนะคะ ในในวันนี้เราจะใช้ไพลแห้ง แล้วก็มีส่วนผสมของขมิ้นชันด้วย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการสมานแผล ซึ่งน้ำมันไพลที่เราจะหุงวันนี้เราจะนำไปใช้ในการดูแลรักษา อาการเคล็ดขัดยอก เส้นเอ็น แล้วก็สมานแผลในตัวด้วยนะคะ หม้อแรกของเรานะคะก็จะใส่ไพลแล้วก็ขมิ้นชันเป็นเป็นเมนหลัก นะคะ แต่ว่าเราก็จะใช้การพูค่ะ การพูเอาลงมาเพื่อที่จะดับกลิ่นน้ำมันที่เราเก็บไว้ในระยะเวลา สอง ปี อาจจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะใช้การพูในการทดสอบในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้กลิ่นที่ดีขึ้นมา ส่วนหม้อนี้นะคะ หม้อที่สองนี้เราจะใช้ตะไคร้ค่ะ ซึ่งตะไคร้ ตะไคร้ก็มาช่วยดับกลิ่น อีกหม้อหนึ่งเพื่อที่จะมาทดสอบด้วยกันนะคะ ส่วนก็หม้อที่สามเราจะใช้ ข่าสดค่ะ ในการหั่นลงไปเพื่อที่จะเทสในในการทำน้ำมันหุงในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ผล เราใช้กับเพื่อนๆที่มาฝึกงานด้วยกันนะคะ อันนี้ เป็นน้ำมันที่เราหุงมาแล้วสองวันค่ะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ นะคะ ทั้งสามหม้อ อันนี้เป็นหม้อที่สามที่ใส่ข่าจะเป็นสีนี้นะคะ สีก็จะสวยมากเลยค่ะ อันนี้อันนี้หม้อแรกเป็นการพู ที่เราใส่การพูอันนี้จะสีเข้มขึ้นมา มากกว่านะคะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งอันนี้เป็นตะไคร้ ตะไคร้นี้สีสีอ่อนกว่าเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นอันนี้คือสีของสมุนไพรที่เราหุงมาแล้วสองวันนะคะ ซึ่งในการหุงครั้งนี้เราจะใช้เวลาหุงทั้งหมดสี่วันค่ะ เพื่อให้ ขบวนการในการ หุงนั้นน่ะดึงประสิทธิภาพของยาที่เราใช้หุงเนี่ยค่ะออกมาให้ได้มากที่สุด นะคะ แล้วก็ เอ่อจากนั้นเราก็จะไปแต่งแต่งสีเอ่อแต่งกลิ่นค่ะด้วยการใช้กระบูนเมนทอนแล้วก็พิมเสนนะคะเพื่อที่จะให้กลิ่นเนี่ยของน้ำมันของเราเนี่ยดีขึ้น เพื่อเวลาที่เราเอาไปใช้ก็จะสามารถใช้ได้อย่างมีความสุข นะคะในการใช้ อันนี้เป็นวิธีในการหุงนะคะซึ่งซึ่งเอ่อเรามาฝึกงาน สิบห้า วันในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องกระบวนการของการทำสมุนไพรในชนิดต่างๆ ทีนี้เนี่ยเราเราเราทำการเทสกับเพื่อนๆ ที่ที่มาฝึกงานด้วยกันแล้วนะคะว่า สมุนไพรในสามหม้อนี้แบบไหนที่เพื่อนๆพึงพอใจมากที่สุดนะคะเดี๋ยว คุณพี่พี่หน่อยนะคะจะมาสรุปให้ฟังว่าเพื่อนๆเราชอบแบบไหนค่ะ
ตัวที่เรามันจะมีสามตัวนะคะ ตัวหนึ่งที่หุงด้วย หุงด้วย
การพลู
การพูก่อนนะคะ ตัวการพลูนี้นะคะจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ ที่เราสรุปกันได้ว่า กลิ่นการพลูมันจะนำนะคะ แล้วกลิ่นของน้ำมันก็ไม่หืน แต่ว่าเราได้กลิ่นของการพลูมากเกินไปนะคะ ก็สรุปแล้วว่ากลิ่นนี้ยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ อันนี้ก็สรุปได้ว่ามีคนเลือกอยู่ประมาณสองคนนะคะ
ตะไคร้ จากจากกี่คนนะคะ
จากสิบห้าคนค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นตะไคร้กลิ่นของตะไคร้ก็จะนำเช่นกันนะคะ
ตะไคร้
มีคนเลือกกลิ่นนี้นะคะสามคนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ห้าคนนะคะ แสดงว่า อีกสิบคนนะคะ พึงพอใจ
จะอยู่ที่แก้วนี้
กลิ่นของตะไคร้กลิ่นของข่ามากที่สุด
ค่ะ
เนื่องจากว่า ไม่มีการไม่มีกลิ่นของข่านำนะคะ ตัวน้ำมันที่เราพยายามที่จะดูความหืนของมันนะคะ ดูสูตรดมกลิ่นหืนของน้ำมันก็ไม่มีค่ะ นี่คือวันที่สองของการหุงนะคะ แต่ว่าเราจะใช้
ทั้งหมดสี่วัน
หุง หุงทั้งหมดสี่วันนะคะ
ค่ะ
อ่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ สรุปแล้วว่าตัว
ค่ะ
ข่าเป็นจุดเด่นที่เราจะพัฒนาต่อยอดต่อไปว่า อ่าน้ำมันของเราจะยังคงความหืนอยู่หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะที่เพื่อนๆทดสอบนะคะว่าทั้งสามหม้อนี้เรา แบบไหนน่าจะเป็นผลดีมากที่สุดในการทำน้ำมันในครั้งนี้นะคะถ้าเกิดว่าผลออกมาแล้วมันดีมีประสิทธิภาพเนี่ยเราก็จะสามารถใช้น้ำมันที่สามารถที่เก็บไว้หลายๆปีเนี่ยมาต่อยอดด้วยสมุนไพร ที่เราทดสอบนี้ได้แล้วก็จะทำให้ น้ำมันเก่าที่เราเก็บไว้เนี่ยค่ะสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากขึ้นได้ด้วยนะคะ ค่ะ